Work, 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 work. You see me heavy work, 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 work.
สวัสดีครับ สวัสดีทางบ้านทุกท่านนะครับ พบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะเป็นการวิเคราะห์กราฟนะฮะ สัปดาห์หลัง Non-Farm เป็นวันจันทร์ที่ แปด เมษายนนะครับ จากสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ ที่ผมบอกไว้ว่าราคาอาจจะขึ้นไปต่อ และแล้วมันก็ขึ้นไปจริงๆนะครับ ส่วนณปัจจุบันนี้โอ้โห ราคาเข้านี้หายากมากๆเลยนะครับ ที่ผมได้บอกไว้เมื่อสัปดาห์ก่อนฮะ ราคาอาจจะขึ้นไปก็ขึ้นไปเปิดตลาดมาฮะ ราคาขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อยหกสิบห้า นะฮะ จากนั้นราคาก็ได้มีการย่อลงมานะครับ อยู่ที่แนวนี้เลยเส้นที่ขีดไว้สัปดาห์ก่อน สองสองสองแปด โอ้โห ราคาระหว่างวันต้องเรียกได้ว่าใครที่กำไรที่บายและถือยาวก็กำไรกันเรียบร้อยนะฮะ ส่วนใครที่เข้า sell ก็เก็บกำไรได้นิดหน่อยระหว่างวันนะครับ มีแพ้มีชนะบ้างนะครับ แต่โดยรวมระยะยาวยังขึ้นไปต่อ โดยรวมนะฮะ สัปดาห์นี้ก็อาจจะขึ้นไปต่อได้อีกนะครับ สำหรับราคาทองคำบาทละ สี่หมื่น นะฮะ อาจจะเกินราคาอาจจะนิ่งอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสามพัน ถ้าเป็นราคาบาทนะฮะ ส่วนราคาออนก็อาจจะขึ้นไปอีกประมาณเกือบ ห้าพัน จุดเลยด้วยซ้ำ เพราะว่ามันไม่มีแนวต้านที่จะเบรกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็แนวโน้มรอย่อแล้วก็เข้าบายนะครับ ส่วนราคา sell ถึงท่านจะ sell ในราคาไหนฮะ ท่านอาจจะเก็บสั้นได้แต่ในระยะยาวมันก็ไหลขึ้นเช่นเคย อันนี้ก็ขึ้นตามข่าวนะฮะ อันนี้ขึ้นข่าว Non-Farm นะครับ อ่ะ มาดูกันในส่วนสัปดาห์ที่ แปด เมษายนนะครับ สัปดาห์ที่ แปด เมษายนแนวรับนะฮะ แนวรับนะครับผมให้ไว้ที่ประมาณ สองพันสามร้อย นะฮะ สองพันสามร้อย อันนี้ในส่วนแนวรับนะครับ สองพันสามร้อย ถึง สองสอง สองสองเก้าห้า นะครับ แนวนี้ก็ประมาณ อ่า ถ้าเกิดตามตัวเลขตรงนี้ก็ประมาณ หนึ่งพัน จุดนะครับ ตรงแกปตัวนี้นิดเดียวเองนะฮะ นี่คือโซนรอเข้าบายนะครับ อ่ะ ในส่วนของราคา sell sell เนี่ยผมว่ามันจะขึ้นอีกแล้ว ที่สำคัญนะครับมันไม่มีต้านแล้วนะฮะ เราไม่รู้ว่าราคาจะขึ้นไปถึงไหนได้อีกนะครับ ก็พรุ่งนี้เปิดตลาดมานะฮะ ถ้าเกิดกราฟทะลุ สองสามสามห้า ก็ขึ้นไปได้อีกยาวเลยนะครับ อาจจะไป sell ที่ สองสาม สองสาม ตอบยากนะ ตอบยาก เอาเป็นว่าในส่วนตัวผมรอมันย่อดีกว่าแล้วรอเล่น buy นะครับ เพราะว่าแนวโน้มใน time frame ใหญ่มันยังขึ้นไปได้อีกนะฮะ ท่านดูนี่นะฮะ โอ้โห สวยมากเลยเนี่ย เหมือนมันกำลังแค่ขึ้นไปนิดเดียวมันยังขึ้นไม่สุดนะเนี่ยนะครับ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะฮะ อืม ราคาสวยงามมากเลยนะฮะ ใครที่มอง pattern แบบนี้เป็น นะฮะท่านจะรู้เลยว่าราคาทองคำตอนนี้มันกำลังทำอะไรอยู่ นะครับ ดูฮะ ไปไล่ดู pattern Search Google ว่า pattern Forex ก็ได้ครับ แล้วท่านจะรู้ว่าราคามันยังไปได้อีกนะครับ ถ้าเกิดมาในรูปทรงแบบนี้ อ่ะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ สัปดาห์นี้เดี๋ยวขอไปดูข่าวก่อน ในส่วนของข่าวนะฮะประจำวันที่ แปด นะครับ ก็ ยู เอส ดี ไม่มีนะฮะ วันที่ เก้า ไม่มี สิบ ก็เพียบเลยฮะ ทุ่มครึ่งนะฮะ Core ซี พี ไอ นะฮะ พฤหัสที่ สิบเอ็ด ก็เยอะเลยฮะ ทุ่มครึ่งเหมือนกัน ตัวเลขคาดการณ์โอ้โห ตัวเลขคาดการณ์นี้ไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่เลยนะครับ ถ้าเกิดดูตามสถานการณ์ดูตามลักษณะกราฟยังขึ้นไปได้อีกนะฮะสำหรับในส่วนของราคาทอง นะครับ อ่ะ กลับไปที่กราฟ อ่ะ สรุปง่ายๆเลยนะฮะ ตาม pattern ที่ผมได้ขีดไว้เนี่ย ใครมองออกกันบ้าง นะครับ ใครมองออกกันบ้าง นะฮะ สรุปเลยนะฮะ ผมจะรอเข้า buy ที่ สอง สาม ศูนย์ ห้า ถึง สอง สอง เก้า ห้า รอมันย่อลงมานะครับ อาจจะมีการย่อลงมาได้นิดนึง นะครับ นี่ ส่วนราคา sell นะ ราคา sell เดี๋ยวรอดูจบวันจันทร์อีกทีหนึ่งก่อน แล้วก็ผมจะแจ้งในกลุ่ม ไลน์ วี วี ไอ พี นะฮะ ส่วนกลุ่ม ไลน์ฟรีแผนเทรดยาวก็รอราคาที่ผมแจ้งไว้นะตอนนี้เลยก็ประมาณ สอง สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง สอง เก้า ห้า แนวกรอบประมาณนี้ท่านจะเข้ากี่ไม้กี่ออเดอร์ก็ได้ขึ้นอยู่กับเงินทุนของท่านนะฮะ ขึ้นอยู่กับการ Money Management หรือเรียกว่าการ เอ็ม เอ็ม ครับผม ก็วันนี้ก็ต้อง ลากันไปก่อนถ้าใครสงสัยอย่างไรทิ้งข้อความไว้ใต้โพสต์ใต้คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวผมจะมาตอบเองนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ